ทุกคนรู้ไหมว่าจังหวัดยะลา มีน้ำตกที่ถูกรายล้อมไปด้วยลักษณะภูมิศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน ส่วนมากจะเป็นหินอัคนีและหินกรวยขนาดใหญ่ สภาพป่า ดงดิบ ชื้น อุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารที่สำคัญ เช่น แม่น้ำปัตตานี
สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวท้องถิ่นครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกัน แต่เราไม่ได้ไปคนเดียวนะ เราจะมีเพื่อนไปด้วย จะเป็นใครนั้น แล้วก็น้ำตกไหนนั้น เราไปชมกันเลย ก่อนที่จะไปก็ต้องแวะหาของกินก่อนนะครับ
คือน้ำตกตะวันรัศมี หรือมีชื่อเรียกดั้งเดิม น้ำตกบูเกะปิโล
ดูจากสถานการณ์ด้านหน้า ฝนน่าจะมาแล้วนะครับทุกคน
ตั้งอยู่ที่ตำบลเบอร์มัง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ห่างจากตัวเมืองยะลาประมาณ 19 กิโลเมตร
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาครับ เรามาถึงชั้นแรกแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นสองกันต่อนะครับ มีทางบันไดขึ้น แต่ไม่ขึ้นนะครับ ใครที่มาก็อย่าทำตามนะครับ มันจะมีทางอีกทางหนึ่งที่ขึ้นบันได ลมนี้ชิบหายเลยนะ ทั้งกล้องหลักหมื่น ทั้ง iPad หลักหมื่น โอ้โห มาถึงทุกที ไปชมกันเลย ก็สวยอยู่ เป็นน้ำตกที่น้ำลงจากบนเขานะครับ แล้วก็ลงมา ต่อไปก็คือ ลงต่อทางเดิมที่ขึ้นมาลำบากมาก แต่มันจะมีบันไดที่เข้าสะดวกกว่าสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้อาจารย์ให้คะแนนเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ